ตอนนี้กำลังเอาท่อ ลง บ่อโบราณ ซึ่งขุดเจอแล้ว รู้ตำแหน่งแล้ว
นักโทษนักโทษในประหารนั่นแน่วะนั่นแน่วะ
ได้สั่งท่อลง เพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์ของโบราณ
ดังก็
น้ำกำลัง ไหลออกมา จากก้นบ่อแล้ว
ไอ้โจชิดแกงแน่เนี่ยไอ้โจชิดแกงแกงนำยึง
ตอนนี้
ไปจังหน่อย
พนักงาน
ทำไมให้มันชิดนี่นี่นี่ให้มันชิดทั้งพี่นะ
ของบริษัท
อ่า
สอปู
โอเคลงเลย
ได้มาทำการลง
แม่นบอ
ไอ้จะทางไปยึงจะไปยึง
นี่แน่ตึ้ง
อาแต่มันให้ที่เหนือที่เหนือเอาที่เหนือที่นึง
มันกลางเลยบ่
เหนือเหนือเหนือ
นี่ไอ้พวกแน่ไอ้ปอก
มาอีกมาอีก ทางเหนือทางเหนือ คิดทางเหนือหลายๆ
บ่อเก่ามันอยู่มองนี่แหละคิดนี่เลยแหละ
เอา
เหลือหน่อยเดียวเออ
ลง
เออนั่นละ เออนั่นละเออนั่นละ นั่นละ
นิ่งมาเด้อนิ่ง
ตัวไหนตัวไหนปอก
ห้า
ห้า
สองสองปลอก กินตังพอดี
ลงลงลง
จากหลอกย่วง มีผมย่อยเลย เกิด ได้ดำเนินเกิด
เอาขี้คำขี้ลองขี้คำลองคำลองย้ำ แอลองลองขี้ลองลอง
พอยัง
แอลองตังเบียงลองเฮ้ยย้ำแทงยิงยุ่ง แอแอลองตังเบียงลองย้ำ แน่แน่ลองตังเบียงลองตังเบียง
ลอง
โอเคแอลอง
ทุลาซอบลอตั้งหรอ
เออ เอาวางเลย
แล้วเลาะบอก
เอาไปเอาไปที่ใต้หนึ่งที่หนึ่งที่ใต้นิดหนึ่ง
พอยังครับ
เอาไปเอาไปที่ใต้นิดหนึ่ง
แม่เลย
ลงตรงกลาง
ดัสลีเลยกันนะ
เอาทำทิศตะวันออกนิดหนึ่ง
ยิงชาตินั่งหลอกตัว
ทิศตะวันทิศตะวันออกทิศตะวันออก
พอยังซะ
มามามาทางตะวันออก
พ่อพอยัง
เออพอพอพอ
เอาลง
มัน มันตะแคงบ่ตะแคงเนี่ย
แข่งเล่นแข่งเอง
แข้งแน่นไม่ได้เลย
ตะแคงไม่ได้หรอ
มันไม่ดีอ่ะ
ต้องลงตรงกลาง
ลงไม่พี่เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นก่อนเรียกขึ้นก่อน
ควายแซงควายแซงยังควายแซง มาเพื่อนเทียมเพื่อนเทียมเนาะ
แรง
น้องน้องตอนจบจบจบอ๋อนี่มาแค่เทียมยังเจ้า
ขึ้น
จบจบจบ
พอ จะพาเด้อ